นี่เปียง <laughs> อยากได้ตัวดีนำหลวงตามื้อนั่นล่ะหาต้องเสียแขนยาวแหน่เป็นไงลูก ซีรีส์แล้วบ่มีผู้ใดเบิ่งแล้วมีแต่หลวงตากับพ่อยังไง <laughs> เห็นแล้วไลฟ์สดแล้วก็เล่นนี่คือกันเดี๋ยวยายกะลงก็ได้ <laughs> มาคอมเมนต์มาตอบอยู่ สวัสดี มาพูดคุยกับพี่น้องจักหน่อยนะจ๊ะ บ่ใครมีพวกเข้ามาดอกพี่น้องไอ้จังไล่ย้ำใดก็ได้เปิดบ้านย้ำใดครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อแล้วก็มาเข้ามารับชม เอากลับมาให้ กำลังใจลูกหลานเนาะหลวงตาก็ได้ สวัสดีทักทายกันทุกคนจ้า ผ่านไปผ่านมาบางใดหลวงพ่อเข้ามาหลวงตาแล้วเข้ามา แล้วมาเป่าหัวแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเป่าหัวก็เข้ามาเด้อหลวงพ่อเลยสิเป่าหัวให้ หลับนอนแล้วแล้วอยากนอนแล้วง่วงนอนแล้วหลวงตาก็ได้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ หนาวอะ คิดคาดไป ผ่านไปผ่านมาบางใดหลวงพ่อเข้ามาหลวงตาแล้วเข้ามา แล้วมาเป่าหัวแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเป่าหัวก็เข้ามาเด้อหลวงพ่อเลยสิเป่าหัวให้ ดีค่ะ ตกทุกมื้อครับโอ้ยหัวก็มีนี่ล่ะตกแงะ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 นี่น่ะ พอนอนดีๆละหัวให้แล้วเด้อมื้อนี้ <laughs> เป่าหัวให้แล้วนะ <laughs> แล้วบอกอย่างหัวมาสิเป่าให้นั่น ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว เจริญพรครับ <laughs> สวัสดีค่ะหลานได้เปลี่ยน <laughs> มีตัวดีบ่บอกลูกบอกหลานเนี่ย <laughs> จะให้เป่าหัวให้ ก็ <laughs> เชื่อกันผ่านไว้ๆแล้วก็ โชครางวัลที่หนึ่งอ้วนวันที่หนึ่งในหลวงตา <laughs> บ่มีภูเขามาอีกเนาะพี่น้องนี่เด้อหลวงตา ให้ผ่านน้ำมูเนี่ย <laughs> อยากผ่านน้ำมู เป่าหวยลูกให้หลานเนี่ยให้ผ่านนั่น ทักทายกันยามมื้อแลงพี่น้องฝนตกพี่น้องนอนหมดแล้วคือเนาะ ฝนตกเลยอยากนอน ฝนตกก็ได้ เป็นน้ำเป็นต้นดอกนะหนึ่ง ถ้าไปสูบน้ำใช้เข่ามื้อน่ะ ฝนตกก็ได้ เป็นน้ำเป็นต้นดอกนะหนึ่ง ถ้าไปสูบน้ำใช้เข่ามื้อน่ะ คือกันเนาะจ้า สาธุสาธุสาธุจ้า ตาหลวงตาเขาเบิ่งเขาไปอยู่ ขอบคุณหลายๆจ้า คนเบิ่งผู้หญิงเนาะ มีคนเบิ่งกระจบไล่ซะเปล่า เกาหลีมาแล้วมาก่อนหมู่เลย ทักทายทักทายกันค่ะเปิดบ้านเลยดิเจ้าอ่ะ <laughs> ก็ได้เข้ามาปีก่อน เห็นว่าผู้ให้กับมาเบิ่งให้เน้นไม่เด้อพี่น้องเลย ถ้าไปเบิ่งตะพงงามๆเลย ญาติโยมอ่ะ ว่าใครเห็นเด้เนาะหลวงตา หลวงตาถนอมแล้วอยู่วัดใดบูเนี่ยหลวงตาก็ได้การได้เปลี่ยน <laughs> มีตัวดีบ่บอกลูกบอกหลานเนี่ย <laughs> อันนี้มีคนใครเบิ่งก็เลยมันก็เลยลด หลายคักแล้ว สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้เลยจ้ากันผ่านไว้ๆแล้วก็ โชครางวัลที่หนึ่งเอิ้นวันที่หนึ่งในหลวงตา <laughs> จะแข็งได้เป่าเหรอเด้อหัว เราว่าผ่านเลยไวๆนะสันละว่าเป่าให้แล้วนะละว่า ปล่อย รถบนนาทีเจ้าสันคือรถคักรถแน่แต่ใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> มีคนเบิ่งหลายกับบ่ลดดอกเนาะมันสิเพิ่มขึ้นคงแห้งบ่ ไปปอยเลยอยากนอนพี่น้อง เอาเข้าไปเปิดประตูบ้านก่อนเดี๋ยวนะจะเป็นนานผ่านนี่นาทีมีแต่รถไม่หลวงตา <laughs> ว่าให้หลวงตานี่แหละฟังอ่ะนั่นหนึ่ง <laughs> ดีแล้วหลวงตาแล้ว เอ้ยจะเป็นดีเมื่อเนี่ย นี่หลวงตามะ เป่าหัวให้นั่นหนึ่ง <laughs> นั่นหนึ่งเจ้าได้เป่าหัวบอกว่าไหนน่ะหลวงตาเป่าหัวให้หรือเด้อกว่า 1:20 นมัสการครับหลวง พ่อครับ
นี่จะพุ่งพุ่ง
ดีค่ะ ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านหลวงตาเหียน ขึ้นถึงเหียนจ้าขึ้นบ้านก็หนาว ตอนนี้อากาศหนาวฝนลิน ฝนลิน หลวงตา หลวงตาอยู่วัดใดน้อจ้า หลวงตาอยู่วัดทางไหนน้อบ่ใคร นั่นหนึ่งเจ้าเป่าหัวแล้วตีเจ้าก็ เข้ามาอีกไปหรือ ไปไว้เถอะ มาเด้อมาเด้อผู้ หลวงตาถนอมทัศนะจะ เอาเข้าไปแล้วหลวงตาก็ได้ เอาไป สระบุรี อยู่ศูนย์ ปฏิบัติธรรมครับ สระบุรี โอ้ย ขึ้นเทิงเฮือนก็ขึ้นยาก โอ้ <laughs> พี่น้อง ค่ะ ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านหลวงตา ขอโตดีนะเด้อหลวงตาเอ้ย ให้ลูกให้หลาน <laughs> ให้โชคให้หมานเด้อหลวงตา ใกล้มื้อแล้วเด้อ เข้ามาแล้วสิมาเป่าน้ำมนต์ มาเสกน้ำมนต์ให้เฮา เป่าหัวให้เนาะหลวงตา อันใดดีๆ ก็เสกมาให้ลูกให้หลานเด้อ มาให้แล้ว เสียงก็ว่าสาธุ สาธุจ้า บุญหลายๆ เด้อหลวงตาเอ้ย จ้า หลวงตาลาวเล่นคือกันบ่ แม่นบ่หลวงตา ลาวก็ว่าผ่านไป จ้า หลวงตา หลวงตาถนอม มา มา พี่น้องเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ขึ้นไปบ้านดอกพี่น้อง หนาว ขึ้นไปเทิงเฮือนดอก โอ้